สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็ BeeBie ก็ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ วัดพระแก้วมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยววัดพระแก้วในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ วัดโพธิ์กันก่อนนะ กระทรวงกลาโหมนี้เป็นตึกที่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะเพื่อนๆเนาะ ก็ถ้าใครแบบว่าอยากมาหามุมถ่ายรูปก็ข้างๆอ่ะเขาตกแต่งเป็นสไตล์แบบยุโรปเลยเนาะ อ๋อ น่าสนใจมากมีคนไปถ่ายรูปด้วยแหละ บริเวณนี้ที่BeeBie เดินอยู่ก็คือบริเวณหน้าวัดพระแก้วหรือว่าพระศรีรัตนศาสดาราม ด้านหลังก็คือเป็น พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท นะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นถนนสนามชัยนะคะ แล้วก็หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนนจุดตัดระหว่าง ถนนท้ายวังนะคะ แล้วก็ ถนนเจริญกรุงนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเจริญกรุงเลยอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยววัดโพธิ์กันนะคะ อยู่ข้างๆวัดพระแก้วเลย วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เราจะพาไปไหว้กันที่วัด โพธิ์ก็คือจุดเด่นจุดหลักเลยก็คือ พระไสยาสน์นะคะ ก็คือพระนอนพระพุทธไสยาสน์ อันนี้ก็คือประวัติ วัดโพธิ์นะคะ เพื่อนๆตามนี้นะคะ อันนี้ก็พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงกับพระราชินี โอ้ ด้านหน้าก็มีไอ้นี่ขายด้วยอะ ชุดไทย ไหนๆก็เข้ามาที่นี่แล้ว ก็คนไทยเข้าฟรีนะคะ สำหรับคนไทยเข้าฟรีค่ะ คนต่างชาติต้องจ่ายเงินตามนี้ เดี๋ยวBeeBieพาไปไหว้พระนอนกันก่อนนะคะสำหรับวัดโพธิ์นะคะเขาก็มีงานนะคะ เป็นงานวัดโพธิ์นั่นเอง ตรงนี้ก็คือศาลาสิริวัฒนภักดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปเราก็มาตรงนี้กันก่อน อันนี้วิหารพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวมาตรงนี้กันก่อน โอ้โห คนเยอะมาก
อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนนะ ชุดที่สอง
ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในวัดพระนอนกันนะคะ ไป โห คนเยอะมาก แต่BeeBieก็อยากมาไหว้พระนอน อยากมาสักครั้งหนึ่ง คือเคยมาวัดโพธิ์แต่ไม่เคยมาตรงพระพุทธไสยาสน์ ก็เลยอยากมา ถ้าเป็นวันปกติอะ คือถ้าเป็นวันปกติอะคนจะไม่เยอะแต่วันนี้เป็นวันปีใหม่เนาะ 1 มกราคม 2567 นะคะ
ที่นี่ก็คือวิหารของพระพุทธไสยาสน์นะคะ หรือที่เรียกกันว่าพระนอนวัดโพธิ์นะคะ ซึ่งเขาก็ประดิษฐานในพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ภายในเขตพุทธาวาสบริเวณมุมกำแพงทิศตะวันเฉียงเหนือของวัดนะคะ เป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง ขนาดองค์พระนะคะ ยาว 1 เส้น 3 วา 46 เมตร สูงจากพื้นถึงยอดพระเกศมาลา 15 เมตร เฉพาะพระพักตร์จากไรพระศกไรผมนะคะ ประมาณคางยาวอยู่ที่ 10 ศอก 5 เมตร กว้าง 5 ศอก 2.50 เมตร พระพุทธบาทยาว 5 เมตร สูง 3 เมตรนะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้สร้างในคราวปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนครั้งใหญ่นะคะ เมื่อจศ 1193 หรือพศ 375 จัดว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครและใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศ ซึ่งพระพุทธไสยาสน์นะคะเขาก็มีลักษณะงดงามโดยเฉพาะศิลปะการประดับมุกที่ฝาพระบาท นะคะ เดี๋ยวซึ่งเราจะไปเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือศิลปะการประดับมุกจากฝาพระบาทนะคะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระนอนองค์ใหญ่ที่มีความงดงามเป็นเอกในบรรดาพระนอนด้วยนะคะ ที่เคารพสักการะบูชาและเป็นที่เลื่อมใสของทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะ นี่ค่ะเพื่อนๆสำหรับ พระนอนหรือว่าพระพุทธไสยาสน์นะคะ BeeBie ก็ได้มา หยอดเหรียญแล้วนะคะ แต่ไม่มีใครมากับเราอะเนาะก็เลยแบบ ค่ะ ได้เห็นพระนอนกันเต็มๆแล้วนะคะ เดี๋ยวใกล้จะปิดคลิปกันแล้วเนาะสำหรับคลิปของ BeeBie Ontour นะคะ เพื่อนๆก็มากันได้นะคะ ปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็มาเที่ยวกันที่นี่ ประมาณนี้เดี๋ยว BeeBie ออกไปข้างนอกใส่รองเท้าก่อนนะ ตามนี้เลยนะคะร่มโพธิ์หลักชัยศักราชใหม่ 2567 นะคะ ที่วัดโพธิ์ค่ะ ไปกราบไหว้สักการะพระ นอน
รองเท้ามาแล้ว มันก็สลับสับเปลี่ยนรองเท้าของท่านนะ รองเท้าท่านเนี่ยมูลค่า 5,000 บาท ว่าไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ให้ถอดได้เฉพาะเวลาขึ้นวิหารพระนอน นะ Yes จิตบอก นะให้ถอดรองเท้าเฉพาะขึ้นวิหารพระนอน เวลาขึ้นวิหารพระนอนก็ยังมีถุงที่กระเป๋าให้นะครับ
ตรงนี้ก็มีบริเวณ ของขายนะ มีของขายก็มี ร้านน้ำลำไยเกี๊ยวกุ้ง ราดซีฟู้ดตามนี้นะ ร้านขนมไทย อ๋อ หมูสะเต๊ะ ค่ะ มีหมูสะเต๊ะด้วย เพื่อนๆค่ะ มีนวดด้วยอ่ะ นวดวัดโพธิ์ เยี่ยมเยี่ยม มีนวดวัดโพธิ์ด้วย ตรงนี้ก็คือเจดีย์ศรีราชการนะคะ ป่ะ เดินกันไปต่อ
ผมแถมขนมจีนไปในนี้นะ
ป่ะ ระหว่างที่รอให้เขาแบบโล่งๆก่อน โอ้นี่ไอศครีม มีไอศครีมด้วย
ได้
มีหลายรสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไอศครีม ไอติมโบราณนะคะเพื่อนๆ
ใช่ใช่ให้ตรง
Chocolate a bisschen. A little bit.
ไปเข้ามาด้านในกัน มา เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน ตรงนี้นะคะก็คือเจดีย์สี่ราชการนะคะ อันนี้ก็คือรัชกาลที่1นะคะ ก็คือ มหาเจดีย์ศรีสรรเพชญดายานนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ซึ่ง เสด็จพระราชสมภพนะคะในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลายทรงเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี อันนี้ก็คือ ข้อมูลนะคะของ ราชการเจดีย์ที่1ไปเดินต่อ อันนี้ก็คือ พระมหาเจดีย์ดิลธรรมกรนิ ทานนะคะสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านนภาลัยรัชกาลที่2ไปต่อกันที่เจดีย์ รัชกาลที่3นะคะ ที่นี่ก็คือจุดพีคจุดหนึ่งของวัดโพธิ์นะคะ ก็คือพระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขาร สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ประมาณนี้ โทษค่ะ อันนี้ก็รัชกาลที่ 4 นะคะ เจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ไม่มี เพราะว่าที่นี่มี 4 รัชกาล อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์นวดไทยนะคะ พิพิธภัณฑ์นวดไทยนะคะ ซึ่งเป็นมรดกปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนรับรองจากองค์การยูเนสโกเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2562 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้พิพิธภัณฑ์นวดไทย ไปเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์นวดไทยกันนะคะ มัสซาจนะคะ ก็พิพิธภัณฑ์นวดไทยนะคะ ก็เป็นศาสตร์การนวดนะคะ ซึ่งได้รับเป็นที่นิยมของทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศไทยเราที่มีศาสตร์ด้านการนวดนะคะ BeeBie เคยเรียนในเรื่องของการจัดการธุรกิจสปาใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็พระนะคะพระชีวกนะคะ หรือชีวกะอะค่ะ ท่านเป็นฤาษีนะคะ ที่คิดค้นด้านศาสตร์แพทย์แผนไทยโบราณนี้ขึ้นมา ซึ่ง BeeBie ก็จำได้ดีเลยนะคะ ตอนเรียนนะ อันนี้ก็เป็นแผ่นสลักหินนารายณ์บรรทมศิลป์ ที่มีรัศมีทานหวายการนวด อันนี้ก็เป็นเส้นประสาท10นะคะ มาที่นี่ก็ต้องนวดนะเพื่อนๆ วัดโพธิ์เนี่ยเขาเด่นในเรื่องของการนวด ที่เขาเรียกกันว่าฤาษีดัดตน เดินไปต่อ ห้องนี้ก็เป็นห้องภาพเล่าเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการนวดนะคะ ศิลปะด้านการนวดของเมืองไทยเรานะคะ มีดีในเรื่องของการนวดนะคะ ไปใครไม่เคยมาเที่ยววัดโพธิ์ก็มาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวบีบี้จะเขียนรายละเอียดให้นะ เดี๋ยวบีบี้จะเขียนรายละเอียดของการเดินทางมาเที่ยววัดโพธิ์กัน
ค่ะสำหรับการเดินทางมาเที่ยวกันที่วัดโพธิ์นะคะ ก็เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สนามชัยนะคะ ออกทางออกที่ 1 นะคะ เพื่อที่จะไปวัดโพธิ์นะคะ
อันนี้ก็เป็นผังวัดโพธิ์นะคะ ว่าไปตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆดูเอา
อยู่ที่พิษณุโลกเนาะหลายคนมีโอกาสเดินทางไปก็จะไปไหว้
อันนี้ยักษ์วัดโพธิ์นะคะ
นิยมในการขอพรให้หายแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อกันนะคะเป็นของวัดโพธาราม รัชกาลที่ 1 ค่ะได้โปรดเกล้าให้อัญเชิญมาประดิษฐานนะคะ เป็นมาถึงจุดที่ 8 กันแล้วศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ เชื่อในการเปิดขวางนั่นเองค่ะ โอเค ได้ค่ะ แล้วก็เชื่อกันนะว่าจุดนี้เนี่ย ทุกๆจุดที่บอกไปทั้ง 9 จุดนี้ให้ครบ
ไปกันต่อ
ด้วยนะคะ แล้วต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ
ตรงนี้ก็มีของขาย
เดินทางมาเรียบร้อยแล้ว
เยอะไปหมดเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะพบกับศิลปินท่านแรกกันก่อนต้องบอกว่าเป็นลูกทุ่งชายเสียงดีค่ะ หน้าตาดีเข้ามาเสริมด้วยนะคะ มีผลงานเพลงที่เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่รู้จักของแฟนๆมากมายนะคะ รวมทั้งเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของครูฉลองพิสมัยค่ะโด่งดังจากผลงานเพลงอ้อนจันทร์ไทยรักนะคะและตอนนี้ศิลปินของเราพร้อมแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังต้อนรับคุณสอนไฟเมฆวิเชียรค่ะ
อันนี้สองลูก 100พี่จะซื้อกลับบ้าน
โอ้ผัดไทยรวมเส้น
เอาใหม่ 5 4 3 2มันต้องสดแบบนี้แหละค่ะงานอีเวนต์ของเรา
Les pad thai, but it's cheap.
ให้คุณ
ค่ะ
ถ่ายได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงเพลงต้นฉบับจริงๆนะคะ ก็ต้อง
อ๋อ
นะคะ เดี๋ยวจะได้รับฟังกันพร้อมกับวันนี้เรามีแดนเซอร์สาวสวยหนุ่มหล่อที่จะมาสร้างความสุขแล้วก็
ฟังแล้วได้อรรถรสได้เนื้อหาสาระและบันเทิง เพลงไทยลูกทุ่งสะท้อนย้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและความทรงจำเมื่ออดีต เพลงไทยลูกทุ่งไม่มีมารยาเนื้อหาซื่อๆเก็บรักษาไว้สำหรับชาวไทยตราบนานแสนนาน ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักช่วงเวลานับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับนักร้องคุณภาพดีหนึ่งประเภทหนึ่งของวงการลูกทุ่ง เป็นนักร้องที่ว่ากันว่า ดำรงคงคุณภาพไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพและน้ำเสียง แม้วันเวลาจะผันผ่าน แต่ผลงานยังตราตรึง เพลงรักเพลงหวานเพลงซึ้งเขารักษาคุณภาพไว้ได้อย่างน่าชื่นชม ทุกเพลงที่ขับขานหวานจับใจ แฟนเพลงต่างปรบมือให้ทุกเวที นักร้องชั้นดีที่รักษาความดังไว้ได้อย่างต่อเนื่องในประเทศไทยนับเหลือน้อย อยากขอฝากท่าน โปรดมอบความรักความเมตตาต่อเขาตราบนานแสนนาน บัดนี้เขาพร้อมแล้วที่จะออกมาโค้งคำนับรับความเมตตาจากแฟนๆ เขาคือนักร้องเสียงซึ้งสุดเสน่หาสัญญาพรนารายณ์
เสียงจากสัญญา พรนารายณ์ รอยยิ้มและเสียงปรบมือคือกำลังใจนะครับขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยทีเดียว สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ ของแฟนเพลงเพลงเมื่อครั้งเก่า อยู่คู่หมอน ยามนอนเปิดดูเสมอ หลายปีแล้วนะ สัญญาพรอะไรไม่เจอ แต่ก็คิดถึงเสมอ อยากเจอแฟนเพลงทุกคน คุณป้า ดีโชมศรีจันทร์ประภาเนื้ออ่อน สิริมาสุภาพรดาวเรืองอ่อนอยวิมล ที่แมวเจ้า มาแม่มสุพรรณสุคน แม่ชายเรากลอยจอยฝน FC ทุกคนจำได้ติดตา นอน
เมื่อกี้ก็พาไปดูคอนเสิร์ตนะคะ เป็นเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งกรุงเก่า อันนี้เป็นน้ำตก เฮ้ยเพื่อนๆ BeeBie เจอกระรอก จ๊ะเอ๋ กระรอก สวัสดีค่ะ ไป เข้ามาไหว้ องค์พระนาคปกนะคะ นี่ก็มาจุดธูปแล้วก็ไหว้พระตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้านในเขาไม่ให้จุดเนาะ เราต้องมาจุดด้านนอกแล้วก็เข้าไปไหว้ด้านในอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ นวดนะคะ นี่ เพื่อนๆก็มานวดกันได้นะคะ นวดก็เป็นศาสตร์แผนโบราณไทยนะคะ มีป้ายวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม อันนี้ก็เป็นอารามหลวง 10 วัดนะคะ ของกรุงเทพมหานคร เพื่อนๆก็ดูตามนี้นะ ใครอยากจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็มา แต่มาวัดโพธิ์ดีกว่าอยากมาเห็นพระพุทธไสยาสน์ นี่ เวลคัมวัดโพธิ์
โอเคนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้BeeBie ก็ ออกมาสู่บริเวณนอกงานวัดโพธิ์กันแล้วนะคะ ก็จัดจนถึงวันที่ 2 มกราคมนะคะ ซึ่งBeeBie มาถ่ายในวันที่ 1 เนาะซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะลง ทันวันที่ 2 หรือเปล่า แต่BeeBie จะลงในวันที่ 2 นี้แหละค่ะ ก็ลงตอนไหนก็ลงเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยเผื่อบางคนไม่ได้ไปเที่ยวที่งานวัดโพธิ์หรือว่าวัดไหนๆที่BeeBie พาไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็คือ บริเวณถนนมหาราช ถนนท้ายวังนะคะ ท้ายวังแล้ว อันนี้ก็เป็นท่าเตียน สามารถข้ามไปวัดโพธิ์ได้นะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปกันที่วัดมหาธาตุกันต่อค่ะ